สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปในรายการสหวิทยาโหราค่ะ
มาได้นะครับนะเพียงคนละหนึ่งคำถามครับ นะเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้นนะครับในรายการของเราในรอบนี้ ซึ่งมีท่านอาจารย์โอ มาในรายการอยู่เหมือนเดิมครับกดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อย เก้าสิบเก้า แชร์เพียงเท่านั้น นะ อืม
มีไหม
นี่แชร์ไปแล้ว ตั้ง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ นะ
เอ๊ะมันยังไงของมันวะ ไปหน้าเฟซด้วยวะ
แชร์ออกไปครับเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ นะ ตอนนี้โอมิโอมิครอนก็ฆ่าเด็กไปเยอะแล้วนะครับนะ
ทำไมล่ะ
เด็กตายเยอะ ติดแล้วเด็กตายเด็กร้อนปอดนะ
ประประเทศไหน
เด็กไทยเนี่ยตายเยอะเด็กทุกประเทศอะตายเยอะ โอมิครอนนี่ล้างผลาญเด็กเด็กอายุหกสี่ขวบหกขวบ
เพราะว่าโอมิครอนนี่อาการไม่เยอะไม่ใช่เหรอ
ไม่เยอะก็จริงแต่มันมันเด็กมันติดแล้วมันตายง่ายไงตายง่ายกว่าผู้ใหญ่
เอาอาการในเมื่ออาการไม่ได้ร้ายแรงทำไมถึงตายล่ะ
ก็ส่วนใหญ่ก็ตายตอนนี้ตายเยอะวันนี้ตายเก้าสิบกว่าคน
อาการเป็นยังไงอาจารย์ท็อปโอมิครอนเนี่ย
ก็นั่นแหละเหมือนหายใจร้อนปอดหัวปวดหัวไงเด็กก็เป็นเหมือนผู้ใหญ่แหละแต่แค่เพียงภูมิเด็กมันน้อยกว่าไง อืม
เอ๊ะ
แล้วไอ้สายพันธุ์อะไรนะสายพันธุ์ เอ็กซ์ อี เอ็กซ์ อี นี่อันตรายเหมือนกันนะและ เอ็กซ์ แอล นะ มาครับกดแชร์ออกไป
เรา เรานี่ไม่เคยได้ตรวจอะไรกับเขาเลย
นะ ท่านอาจารย์โอ ผู้มาเป็นประธาน
เป็นหวัดต้องเป็นเป็นเกือบเดือนน่ะ
นะ ท่าน
เออเดี๋ยวเพิ่งเพิ่งรู้สึกตัวว่าวันนี้ไม่มีน้ำมูกแล้ว
ท่านอาจารย์โอผู้ไม่มีน้ำมูก ก็ได้มาแล้ว เหมือนเดิม กดแชร์ออกไปแซ่ นะ คนละ เก้าพันเก้าร้อย นะ เก้าสิบเก้า แชร์ โดยที่มีท่านอาจารย์โอมาเป็นประธานในรายการทุกรอบ เร็ว นะดูอาจารย์โอไว้เป็นตัวอย่างอาจารย์โอเนี่ยท่านมาทำรายการทุกวัน รู้ไหม นะ
ไม่ไม่ทุกวันอะรู้ตัว
นะ
อืม
มาแล้ว
อาจารย์ท็อปเนี่ยแหละมาทุกวัน อ่า วันนี้คุณแม่อาจารย์ท็อปไม่มาดู ยิปซีแล้วใช่ไหม
นี่เป็น
ยิปซีแล้วเหรอ
สหสหมาสห
อ๋อสหะเหรอ
มาครับกดแชร์ออกไปแซ่
อืม
กดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นนะตามด้วยคำถามดูที่คำว่าสด ถ้ามีคำว่าสดอยู่ถามได้แต่ถ้าไม่มีคำว่าสดแล้วแปลว่าเราไม่ได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นนะเวลาจะถามได้ก็คือตอนที่มีคำว่าสดนะ
ถามรายการสดเท่านั้นนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูและพิมพ์
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามเอามาแล้วลูกค้า ชั้นสูง
ตูน ตูนสอบเรียนต่อแพทย์ไปแล้ว ประกาศผลปลายเดือนเมษายนนี้โอ
คือเราเราดูแค่สามวันนี้เท่านั้นนะ
้ จะสอบติดไหมคะเราดูสามวันจะรู้ไหม
ดูแค่สามวันนี้นะเราดูเราดูให้ว่าดีหรือไม่ดีสามวันนี้เท่านั้นนะไพ่บอกดีนะครับมีเมตตามหานิยมสามวันนี้นะเราดูแค่สามวัน นะเราไม่ได้ดูแบบโอ้ถึงขั้นแบบปลายเดือนนู้นเลยอะไรอย่างเงี้ยนะอืม นะ ถ้าคุณว่าคุณฟิต คุณฟิตจริงนะคุณอ่านแบบฟิตเลยอะ เมื่อก่อนผมก็เคยไปสอบนะ สอบที่ศิริราชแต่ว่าไอ้นี่
แก้วห้าสิบ วันนี้จะได้ไปนวดที่ตึกญี่ปุ่นไหมคะ
อยากไปตึกญี่ปุ่นไม่ได้ไปครับเป็นลมครับ ไฟดาบครับนะ กดแชร์ออกไปเซ่
สคิดสามี ชื่อชายจะติดต่อมาไหมคะ
ดูดูนะ
คุณคิด คุณคิดนะคะ
มีโอกาสติดต่อมาครับสามวันนี้ครับ
โอ้รักกันนะคะ ติดต่อมานะคะ
อย่าลืมครับกดแชร์ออกไปเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อย
เก้าสิบเก้าแชร์
เพียงเท่านั้น นะ
อ่ะเอาอธิบาย กฎกติกามารยาทใครเข้ามาแล้วนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูและพิมพ์คำว่า
แชร์แล
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม
้วชื่อเล่นคำถาม
กดไลค์กดแชร์ออกไปเพียงคนละ
เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์
เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์ แล้วค่อยพิมพ์แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม
แชร์แล้ว คำถาม
ข้างหน้านี้ดูสามวันเท่านั้นนะคะ ดูสามวันเท่านั้นนะคะ เรื่องดีๆจะเกิดขึ้นภายในสามวันแน่นอน แล้วเรื่องร้ายๆจะเกิดขึ้นเพียงสามวันเท่านั้นนะคะ ใครสนใจดูดวงส่วนตัวมีค่าครูทักแชทมาได้ถ้าสนใจนะคะ อ่า ข้างหน้านี้เราดูไพ่ยิปซีเรื่องทั่วไปไพ่การงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพ การเดินทางการศึกษา ถามเฉพาะเจาะจงมาหนึ่งข้อนะคะ แนะนำว่าอย่าถามว่า อันนี้ยกตัวอย่างนะ แชร์แล้วโอ้การเงิน แชร์แล้วโอ้การงาน อย่าถามสองพยางค์แบบนี้นะคะ ถ้าถามแชร์แล้วโอ้ความรัก สั้นๆสองพยางค์แบบนี้ขอสถานะด้วย โสดแต่งงานหรือมีแฟน
เป็นชู้
โสดแต่งงานหรือมีแฟน
เป็นชู้ นะ มีเยอะครับนะที่รับที่บอกว่า
ไปชูแล้วไงต่อ
เป็นชู้เป็นเด็กเก็บเป็นเด็กรับรองเด็กเสียนะเดี๋ยวนี้มีเยอะครับอาชีพแบบนี้เป็นเด็กเอ็นนะ
ตอนนี้มันความรักนะ
หรือ หรือว่าเป็นเด็กไอ้นี่ OnlyFans นะหรือว่า
ฮะ
OnlyFans ไงที่เด็กที่กระเทยเมื่อเช้าที่โดนจับอ่ะดูข่าว OnlyFans อ่ะ
โอนโอนอะไรนะ
OnlyFans มันเป็นกลุ่มเป็นห้องแชทนะแบบหนังโป๊อะไรเงี้ยมีเยอะครับนะสถานะแบบนี้ตอนนี้ กำลังมาแรงครับระดับโลกนะ กดแชร์ออกไปครับ OnlyFans
เรานี่ไม่ได้ ตามโลกเขาเลย
ในจานโอเปิดดูเซ ในเพจอะ
เปิดตอนเปิดตอนนี้ได้ไง
จับจับเด็กเอ็น OnlyFans นะ
เอ็นเหรอ เด็กเอ็นเหรอ
ไม่ใช่เด็ก OnlyFans ไงที่แบบว่าเข้าคลิปโป๊คลิปอะไรผลิตไปเรื่อยอะนะ
ผลิตคลิปโปด้วย
ใช่ผลิตพีโป๊ขายแล้วปรากฏว่าตำรวจตามไง OnlyFans ไง
จริงๆเมืองไทยมันน่าจะเปิดเสรีเหมือนญี่ปุ่นเนาะมันจะได้ไม่ไม่เป็นแบบ เหมือนแบบให้เขาแบบแอบ้แอบซ่อนๆอะไรอย่างเงี้ย
มันเปิดไม่ได มันเปิดไม่ได้
เมืองไทยก็เป็นเมืองแบบ
กาเมสุมิชามุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
เป็นเมืองพุทธใช่ไหม
ใช่เราอยู่ในข้อหนึ่งมันอยู่ในข้อศีลห้า
อืม ต้องเรียบร้อยนะคะ
แต่แต่สมัยพุทธกาลอ่ะมันมีการขายนะเขาถือเป็นพาณิชย์นะ
อ่าคุณวิภาดาสวัสดีค่ะ มีมีแชร์แล้วพร้อมนะคะ แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามมาได้เลยนะคะ พิมพ์มา
อืม
ขอคำถามเฉพาะเจาะจงหนึ่งข้อนะคะ
กดแชร์ออกไปเซ่ เร็วนะอาจารย์โอทำเสียงเร็วแน่นะเสียงอาจารย์โออาจารย์โอนี่ไม่มีน้ำมูกเพราะว่าเมื่อคืนล้างไป เวลาเราล้างน้ำมูกกับล้างคอนะ
เมื่อคืนไอน่าดูเลย
ล้างไปมันมันสะอาด
มันไอ้นี่ มันล้างจมูกแล้วคราวนี้มันไอ้น้ำเกลือที่ล้างจมูกอ่ะ
เชื้อโรคมันออกอืม
มันลงคอแล้วก็ไอ
อืม อืม
มันจะอ้วกนะ เค็มๆ น้ำเกลือ ไอเราก็ไม่ค่อยใช้วิธีนี้เท่าไหร่แล้วเพิ่งมาใช้ไปได้ไม่นาน
ไม่มีผู้แชร์นะครับนะ
คุณหมวยสัมภาษณ์งานวันที่แปดนี้จะได้ไหมคะ
ไม่มีผู้แชร์ ไม่มีผู้แชร์ครับ
คุณต้องแชร์ก่อนนะคะ แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะคะ
ดูครับนะกดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์
ดูที่โพสต์ปักหมุดก็ได้นะคะ มีบอกนะคะ กดแชร์และพิมพ์แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามหนึ่งข้อ นะคะ สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิต ตรวจองค์ตรวจเทพนะคะ สนสนใจดูดวงส่วนตัวทักแชทมามีค่าครูทักแชทมาได้ถ้าสนใจนะคะ อ่ะบอกให้นิดนึงก็ได้นะคะ ถ้าใครจะดูส่วนตัวกับอาจารย์เนี่ย อาจารย์ จะพูดดีไหม ตลาดบนนะมาพูดแค่นี้แหละ
ตลาดบนหมายถึงว่าเป็นตลาดที่เข้าหานะสำหรับตลาดชนชั้นสูงนะครับนะ
นะคะ
นะ
ถ้าใครชอบแบบดูดวงอย่างละเอียดเลยนะคะ เอาแบบคำถามทั่วไปคำถามละหนึ่งร้อยบาท คำถาม พลังจิตนะดูด้วยพลังจิตเนี่ยคำถามมาสองร้อยบาท อันนี้บอกบอกแบบเซิร์ฟเซิร์ฟนะ ตลาดบนนะคะ มีคนมาดูด้วยอยู่เหมือนกันนะคะ มาเรื่อยๆนะคะ แชร์แล้วหมวยสัมภาษณ์งานวันที่แปดนี้จะได้ไหมคะ มา สัมภาษณ์งานวันที่แปดนี้จะได้ไหม
ก็ได้รับการพิจารณาครับไพ่ว่างั้นนะ
โอ้ไพ่มันเป็นไพ่แบบห้าสิบห้าสิบแต่ว่า
ได้รับการพิจารณา
ไพ่แบบเหมือนกับว่าคุณก็น่าจะเป็นคนที่แบบเต็งๆเหมือนกันนะคะ อืม เส้นหมี่คนชื่อเอกรู้สึกอย่างไรกับเราคะขอบคุณค่ะ
ก็ยังไม่แน่นอนกับเราครับ
เขายังสับสนน่ะลังเลใจ
ไม่มีอะไรแน่นอน
อะไรบางอย่างยังตัดสินใจไม่ได้ อะไรหลายๆอย่างเกี่ยวกับคุณเหมือนกับว่า เขาสับสนว่าเวลาเขาคิดถึงคุณแล้วเขาสับสนในใจเขานะคะ
ติดต่อดูดวงแบบเป็นส่วนตัวกันได้ที่ Facebook โอ้ สิริกร อภิรัตน์เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอ สิริ หนึ่ง ห้า
สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพ รับขันครูนะหน้าทองสาริกาลิ้นทอง เสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิดตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงเปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรมจำหน่ายเทวรูปเครื่องรางของขลัง วัตถุมงคลต่างๆและเศียรครูค่ะ
ตามนี้ครับนะ อ่ะมาเลยถามได้
แชร์แล้วค่ะเมย์ยี่สิบแปดคนสเปนตอนนี้เขาคิดยังไงกับเรา เขารักและจริงใจกับเราไหมคะ
อืม
สถานะคบกัน
คือ
อ่ะเขา
คำถามมันเยอะมากเลย
คิดยังไงเขารักและจริงใจเอาประมาณว่ารักและจริงใจไหมเขาคิดยังไงอะไรเงี้ยเขารักเปล่า
เอาเป็นว่าไพ่ดีไหมแค่นั้นนะอืม
อ่าเขารักเปล่าโอ้หลอกค่ะ
ยังไม่มีอะไรแน่นอนเลย
เอาตรงๆนะเขาไม่ได้จริงจังกับคุณเลยอ่ะเขาเขามาเพื่อหลอกอะไรบางอย่าง
อืม ยังไม่ เอามาเร็วเวลาหมดแล้วนะเนี่ยมา
รุ่งอันนี้นี่ดูสามวันนะคะรุ่งแฟนเก่ายังรักอยู่ไหมคะแชร์แล้วค่ะ
ดูแค่สามวันนะครับนะสามวันนี้ครับยังดีครับ
รักค่ะ
นะ ไม่มีผู้แชร์นะครับ
คุณวันทาไปแชร์ก่อนนะคะให้เหมือนคนคนคนอื่นเขานะคะ
นะ ไม่มีผู้แชร์เราไม่ดูนะครับ ผิดผิดกติกามารยาทรุนแรงครับโหดเหี้ยมทารุณ
ดูดูข้างบนสิดูข้างบนสิเขามีคำว่ามีสัญลักษณ์ว่าผู้แชร์นะคะคุณไม่มีนะคะ
อืม
คุณวันทาสามีจะกลับมาไหมคะ อ่ะยังไม่ได้แชร์ให้นะคะข้ามน้ำสี่สิบแปดแชร์แล้วค่ะ
อืม
คนที่ห่างไปเมื่อพฤศจิกาหกสี่จะกลับมาไหมคะ เสียงสามวันนี้
มีการติดต่อมาอย่างเดียว
สามวันนี้มีการติดต่อมาตกลงพูดคุยกันอะไรบางอย่างนะคะซึ่งเป็นการตกลงกันว่าจะคบหรือไม่คบเนี่ยแหละ
กดแชร์นะครับนะ กดแชร์ออกไปครับ จนมีเป็นรูปคนและเป็นรูปลูกศร ถ้าไม่มีผู้แชร์ผมถือว่าสละสิทธิ์ในการถามไปเองนะครับ เอาละเวลามันหมดแล้วนะ แล้วเวลาถามอ่ะ ถ้าไม่มีผู้แชร์ผมก็ถือว่าสละสิทธิ์ไปเองไปแล้วนะครับนะหมดเวลาแล้วครับอืม